สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จัดเป็นคลิปพิเศษเป็นการพยากรณ์เสริมเพิ่มเติมในแบบทั่วไป โดยจะเป็นการพูดถึงดาวราหูและดาวเกตุที่มาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีมีนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากที่จั่วหัวข้อไว้ที่ปกคลิปว่าอสุรินราหูรวมร่าง ก็จะขออธิบายขยายความให้ฟังว่าในตำรับตำราทางด้านโหราศาสตร์และตำราด้านการพยากรณ์ในเรื่องของดวงดาวก็ได้เอ่ยถึงตำนานของพระราหูไว้ว่าได้ไปขโมยกินน้ำอมฤตที่เหล่าเทวดากวนไว้ดื่มกินกัน พระวิษณุมาเจอจึงได้ขว้างจักรไปตัดที่ลำตัวของพระราหูขาดเป็นสองท่อน แต่เดชะบุญด้วยฤทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำอมฤตปรากฏว่าราหูไม่ตายและกลับไปยังวิมานเดิม ส่วนท่อนล่างที่โดนตัดขาดนั้นก็กลายสภาพเป็นพระเกศ บางตำราบ้างก็ว่าพระศุกร์ได้นำเอานาคมาตัดเป็นสองท่อนเพื่อมาต่อให้กับราหูและเกศ ก็เลยเกิดเป็นคติที่ว่าพระราหูมีหัวเป็นอสูรตัวเป็นนาค พระเกศก็มีหัวเป็นนาคตัวเป็นอสูรจากที่กล่าวมานี้ทางโบราณจารย์ก็ไม่ได้ขอยืนยันนะครับว่าถูกต้องเป็นแต่เพียงยกเรื่องราวนี้มาเล่าสู่คนฟังแบ่งปันเป็นความรู้กันครับ เมื่อเราได้รู้ที่ไปที่มาของดาวราหูกับดาวเกตแล้ว เราก็จะมาขยายความเพิ่มเติมได้ว่าเมื่อดาวทั้งสองดวงนี้มาอยู่ร่วมเรือนเดียวกัน ก็เท่ากับว่าเป็นการที่ส่วนหัวลำตัวของราหูมาประกอบกับดาวเกตจนครบเป็นตัวตนขึ้นมา เต็มรูปร่างเต็มองค์เป็นอสูอสุรินอย่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ต่อว่าอสูรตนนี้เมื่อมีตัวตนครบแล้วจะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมากมายแค่ไหน นั่นก็คือเราก็จะรวมความหมายของดาวราหูกับดาวเกตเป็นความหมายเดียวกัน ดังจะขอยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพทางธรรมชาตินะครับ ในเรื่องของลมพายุ ถ้าพระราหูเปรียบเหมือนพายุไต้ฝุ่น เมื่อพระราหูมารวมกับพระเกตก็จะเพิ่มกำลังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นประมาณนี้ ซึ่งการที่ดาวทั้งสองดวงนี้จะส่งผลมากน้อยแก่ราศีใดๆนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคลว่าดาวราหูและดาวเกตอยู่ในตำแหน่งให้คุณหรือให้โทษแค่ไหน และโดยภาพรวมแล้ว ดาวเกตเป็นดาวดวงหนึ่งที่ไม่มีเรือนภพของตัวเอง เมื่อไปสถิตเรือนใดและไปอยู่ร่วมกับดาวดวงใดก็จะไปกระตุ้นหรือส่งเสริมให้เรือนนั้นมีผลทั้งด้านบวกและด้านลบอันหมายถึงถ้าด้านดีก็ดีแบบที่สุดแต่ถ้าเป็นด้านเสียก็เสียแบบหมดเนื้อหมดตัวไปเลยก็มีต่อไปเราก็จะมาพูดถึงดาวราหูและดาวเกตที่อยู่ในเรือนราศีมีนและดาวทั้งสองดวงนี้ก็จะส่งผลอิทธิพลแก่ชาวลัคนาทั้งสิบสองราศีอย่างไรบ้างนั้นก็มาติดตามรับชมรับฟังกันได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก็ดูเป็นแนวโน้มแนวทางได้เช่นกันครับจากที่กล่าวถึงดาวเกตและดาวราหูมาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันในเรือนราศีมีนอันเป็นภพสาชะหมายถึงพี่น้องญาติเพื่อนฝูงสังคมสภาพแวดล้อมการเดินทางตัวแทนนายหน้าและดาวราหูเดิมยังเป็นดาวเจ้าเรือนราศีกุมภพกดุมภะหมายถึงสถานภาพด้านการเงินหลักฐานทางด้านการเงินแหล่งรายได้ทางการเงินเราก็จะมาตีความได้เป็นสองประเด็นประเด็นแรกถ้าท่านชาวราศีมังกรท่านใดในดวงชะตาเดิมมีดาวหลายดวงอยู่ในตำแหน่งที่ดีและตามครรลองชีวิตของท่านก็เป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีในช่วงเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำมาหากินในสายงานสายอาชีพใดๆท่านก็จะมีความสะดวกราบรื่นมากขึ้นจากที่เดิมๆอาจจะเคยติดติดขัดมาบ้างในระยะใดระยะหนึ่งก่อนหน้านี้ก็ตามจากช่วงนี้ไปฟ้าจะเปิดดวงชะตาจะรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับยิ่งถ้าท่านใดมันทำบุญกุศลควบคู่ไปด้วยกันด้วยแล้วก็ยิ่งเพิ่มพลังชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าท่านชาวราศีมังกรท่านใดในดวงชะตาเดิมมีดวงดาวที่อยู่ในตำแหน่งที่เสียหลายดาวและการลองชีวิตของท่านก็คิดไปแต่ในแง่ลบทำอะไรอะไรก็มักจะไม่มีความโปร่งใสแม้ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีมังกรเป็นส่วนใหญ่แล้วแต่กลับกันดวงชะตาชีวิตของท่านก็จะได้รับผลดีไปบ้างแต่ดีน้อยกว่าคนอื่นหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นทุกขลาภอาทิเช่นบางท่านอาจจะได้ทรัพย์สินเงินทองมาแต่ก็ต้องมีการที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหมดเปลืองสิ้นไปเช่นบางท่านได้ทรัพย์ได้เงินมาก็เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องนำไปรักษาตัวเองซึ่งการที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะดวงชะตาของท่านไม่ได้รับผลดีอย่างที่ควรจะเป็น ข้อความที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ขอฝากไว้เป็นแง่คิด ควรพิจารณาไตร่ตรอง หวังว่าหลายท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ